เฮียเฮีย
โอ้โห คุกเข่าเหมือนกันเลย
ผมอยากได้รอก ดี ซี เสียงวิดวีดอะครับ
โอ้โห ดี ซี ซะด้วย
ครับ
เฮียแต่ผมอยากได้แม่เหล็กอ่ะ
นะ เฮียขายรอกอะ แม่เหล็กเลย
น้องน้องบอกว่าน้องอยากได้หน่วงแม่เหล็กครับ
อ๋อ
แต่ผมอยากได้ ดี ซี
อยากได้ ดี ซีโอ้โหจัดไปงบเท่าไหร่
ใช่ครับ งบ พอฮอ
ฮะ ฮ่อคืออะไรอะ
พอฮอ
โอเคพอ
ครับผม
นี่นะครับรอกไบซัน เอส เอ็ม Call เอส เอ็ม Control Shift Control ท่องอยู่สิบรอบแล้ว นี่เลยครับตัวนี้รอบเจ็ด Bearing หก นี่ เบรก เจ็ดจุดห้า นี่ตัวนี้พิเศษตรงไหน ข้างซ้ายมีข้างซ้ายข้างขวาก่อน พิเศษตรงที่นี่ตัวนี้มีสองระบบครับตัวเนี้ยมันเป็นระบบแม่เหล็ก แม่เหล็กอ่ะจะใช้กับคู่กับ spool ลึกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระบบ ดี ซี เนี่ย จะใช้กับ spool ตื้นแล้วก็มีฝาให้อีกตัวหนึ่งงงเดี๋ยวงงหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะ เปลี่ยนได้สองระบบ ก็คือระบบแม่เหล็กด้วย แล้วก็ได้ระบบ ดี ซี ไปด้วยในตัวเดียว นะครับ บอกเลยเบรก เจ็ดจุดห้า ช่อนชะโดบอกเลยว่าชิลเสียงปลาล่าก็มีครับนั้นๆนี่เสียงลั่นๆเดี๋ยวให้ฟังฟังเสียง ดี ซี ด้วย อืม ได้ยินเปล่าไม่รู้ ได้ยิน นี่แล้วก็ดูความลื่นกัน นี่แล้วก็ระบบแม่เหล็กนะครับ แวบ เปียะตัวเนี้ย หนึ่งสี่เก้าศูนย์